ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาขอแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการใช้รถ versys หกห้าศูนย์ นะครับ ในกรณีที่แบตเราเสื่อมนะครับ เราหมดนะฮะ อ่า นี้เราก็สั่งซื้อมาจาก Lazada นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ติดต่อที่ศูนย์นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็สั่งทาง Lazada เนาะ ก็จะประหยัดอยู่ที่นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า บาทรวมส่งนะครับ อ่า อันนี้ก็เช็คสภาพนะครับ เช็คสภาพ เช็คนะฮะ ดูใบประกันนะครับ ดูใบประกันว่านะครับ กรณีแบตสภาพยังไงถึงเขาจะรับประกันนะครับ ให้เราเช็ค เช็คเป็นเรื่องปกตินะฮะ ลูกมือเราก็จะวุ่นๆหน่อย อ่า ก็มีน้ำนะครับ น้ำกลั่นนะครับ นะ เช็คสภาพแบตนะครับ เช็ครุ่นขนาดว่าสมบูรณ์หรือไม่นะครับ อ่า ก็เตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับตัวน้ำนะครับ มันก็จะเป็นฝาปิดนิดนึงนะครับ ก็หลังจากที่เราดึงฝาสีดำออกนะฮะ เราไม่ต้องไปดึงฟอยล์ออกนะฮะ ก็ปักลงไปเลยนะฮะ แล้วก็กด กดแน่นๆนะครับ เดี๋ยวรอจนกว่าน้ำมันจะหมดลงของมันเองนะครับ อ่า ช่วงนี้ลูกมือเราก็จะวุ่นหน่อยนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมถอดของเก่าออกมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมการถอดแบตเตอรี่ของเก่าออกนะครับ ก็สำหรับแบตเตอรี่หมดนะฮะ ก็คือหนึ่งสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะ แล้วก็แต่นี่จะบีบไม่ดังนะครับ ก็ถอดกันเลยนะครับโอเคครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ พอเราถึงถอดขั้วแบตออกนะครับ ก็นะครับ คือแบตเตอรี่เนี่ยมันจะตรงกับตรง เอ่อ เหล็กนะฮะของเบาะนะฮะ ต้องใช้ เอ่อ ของผมนี่ใช้เป็นไม้แขวนเสื้อเนาะ เกี่ยวขึ้นมานะครับ เพราะเป็นตรงๆเนี่ยมันจะไม่ออกเนาะ ก็หลังจากนั้นเราก็เอามาเทียบกันนะครับ ว่ากับของเก่าเนี่ยขนาดมันเป็นยังไงนะครับ เท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็เท่ากันนะครับ รุ่นเดียวกันเนาะ ดูสภาพเสร็จนะครับ ก็ใส่นะครับ ก็คือเวลาก่อนที่จะใส่นะครับ พยายามใส่น็อตนะครับ แล้วก็ ใส่ตัว ตัว ตัวน็อตนะฮะ ลงไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราใส่ลงไปเนี่ย ตัว ตัวน็อตตัวเมียนะครับ มัน มันจะหล่นนะฮะ มันจะหล่นในกล่องเนาะ เพราะว่าเวลาใส่เนี่ยคือมันต้องใส่เฉียงๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ารถที่มีสแตนคู่นะฮะ ก็สามารถที่จะ ใส่ตรงๆได้เนาะเพราะ เพราะว่าเคยไปดูคลิปมานะครับ มันถอดออกมาง่ายๆเลยเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่เสร็จก็เก็บงานนะครับ นะครับ ทำเองทำง่ายนะครับ สบายนะครับ ก็คือจากราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับ สั่งมา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ใช้เวลาในการทำนี้ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเนาะ ครับประหยัดไปตั้ง สองพัน กว่าบาทนะครับ โอ้ประหยัดไปเยอะนะครับ save งานเอ้ย save ราคา save ค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับ สำหรับคนที่ใช้รถนะครับในในกลุ่มของบิ๊กไบค์เนาะก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าเรา ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษารถนะครับบางคนก็แต่งเยอะเนาะอ่าอันนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับก็ save ค่าใช้จ่ายไปนะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับ สำหรับใครที่นะครับเอ่อมองหาอยู่นะครับหรือว่ากำลังมีปัญหาอยู่นะครับก็คือเปลี่ยนเลยนะครับ นะครับไม่ต้องรอนะครับก็สั่งได้เลยเปลี่ยนได้เลยนะครับจะได้ขี่กันปลอดภัยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ